สวัสดีครับ วันนี้ก็มีพระแก้วมาให้ชมหนึ่งองค์นะครับ เป็นพระแก้วเหล็กเปียกรุ่น2นะครับ หลวงปู่ทุยวัดป่าดานวิเวกนะครับ องค์นี้ก็สวยงามสมบูรณ์นะครับ พุทธศิลป์งดงามมากนะครับ ทางด้านหลังนะครับ ครับสวยงามครับเดี๋ยวให้ดูชัดๆนะครับเดี๋ยวซูมมาดูชัดๆนะครับ นะครับทางด้านหลังก็ อาจจะเป็นแบบนี้นะครับ สมเด็จเนี่ยพระ มหาจักรพรรดิ นะครับ ไตรโลกนาถนะครับ หรือพระแก้วนะครับ สร้างโดยเหล็กเปียกนะครับ ผสมทองคำนะครับ พุทธศิลป์ความสวยงาม นี่ครับ ด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นวัดป่าดานิเวกนะครับ นี่ครับ สวยงามครับ องค์นี้สวยงามมากนะครับ ก็ใครมีแบบนี้ก็รับเช่านะครับ ทักไลน์มาหาผมได้หรือโทรหาผมได้นะครับ ผมก็รับเช่าทุกสภาพนะครับ รับเช่าทุกสภาพ จะสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์โทรมาคุยทักมาคุยกันได้ครับ ผมสอบถามได้ครับ พามาชม พุทธศิลป์พุทธลักษณะนะครับ ความสวยงามนะครับ รุ่นนี้ก็เป็นที่นิยมกันนะครับ ในกลุ่มลูกศิษย์ลูกหาและประชาชนทั่วไปนะครับ ที่ศรัทธาหลวงปู่นะครับ เป็นพระแก้วนะครับเหล็กเปียกนะครับ องค์นี้สวยมากนะครับองค์นี้ สวยมากเลยนะครับ แต่ก็เคยเจอที่สวยมากๆกว่านี้อีกนะครับ ก็จะเปียกทองอาบทองไปเลยนะครับ สวยมากครับ องค์นี้ก็ถือว่าอยู่ใน เกณฑ์ 90 95% ได้ครับนี่ครับ ใครมีแบบนี้ทักหาผมได้นะครับผม พูดคุยสอบถามกันได้นะครับ เนื้อทองคำยังไม่เคยเจอนะครับเนื้อทองคำนะครับยังไม่เคยเจอองค์จริงนะครับ ใครมีแบบนี้นะครับหรือมีรุ่นอื่นนะครับเป็นรุ่นหนึ่งหรือเป็น ลักษณะอื่นๆนะครับที่เป็นของหลวงปู่ทุยก็ทักหาผมได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผมขอบคุณครับ